ฮัลโหลสวัสดีวัยรุ่นชาว Roblox ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ LevDuu แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน map Sword Warriors กันอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม และถ้าหากคนดูสังเกตเห็นไอตัวที่วิ่งดุกดิกอยู่ข้างพี่เดฟนั้นล่ะก็ใช่แล้วหน้ามันคุ้นๆไหมล่ะ นั่นคือเจ้า Titan TV Man ยังไงล่ะ หลังจากที่เขาปรากฏตัวใน Skibidi Toilet แล้วก็ได้หายไปเลยสักพักใหญ่ ตอนนี้เขากลับมาแล้วน้องๆเขากลับมาพร้อมกับร่างอัปเกรดอาวุธทรงพลังที่จะมากำจัดเหล่ามนุษย์โถส้วม Skibidi ทั้งหลายเอาละทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาบอกกันดีกว่าว่าเจ้าตัว Map Sword Warriors นะครับผมได้มีการอัปเดต patch ที่ชื่อว่า 1.8.0 เข้ามาแล้วนะครับผมน้องๆ โดยใน patch นี้มีการอัปเดตเจ้า Skibidi Event ที่ 3 นะน้องๆ และมีการเพิ่มฮีโร่ตัวใหม่เข้ามา นั่นก็คือฮีโร่ตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นเจ้าตัว Titan TV Man นี่เอง และก็เหมือนจะมีดาบที่เพิ่มเข้ามาใหม่ 2 เล่มนี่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 ตรงนี้มันบอกว่าเป็นดาบของรางวัล top 50 ที่ทำการเล่นอีเวนต์เจ้าตัว Skibidi part 3 นี้น้องๆ จะได้รับก็ต่อเมื่อหลังจบอีเวนต์เท่านั้นแล้วนะ พี่เดฟเพิ่งผ่านไปแค่ 3 ครั้งเองน้องๆ ในขณะที่คนอื่นโอ้อันดับหนึ่งรอไป 1,000 กว่าแล้วเหรอ <laughs> งั้นฉันเลิกหวังก็ได้อะน้องๆ เรามาดูไอ้เจ้าตัว ability ของเจ้าตัว Titan TV Man ตัวใหม่ของเรากันดีกว่าครับ นี่ Titan TV Man มันจะฉายแสงนะครับผมที่อยู่บนหน้าจอ และก็สร้างความเสียหายให้กับ monster ที่อยู่ข้างหน้า ว้าว อารมณ์เหมือนกับตัวในซีรีส์ของ Skibidi Toilet เลยน้องๆครับ และเครื่องประดับที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้เลยน้องๆ Titan TV Man Sound Equipment ก็คือเป็นอุปกรณ์อัปเกรดของ Titan TV Man นั่นเอง โดยมันบอกว่ามันจะเพิ่มความเสียหายต่อฮิตนะครับให้กับเจ้า Titan TV Man ด้วยถ้าหากใส่เครื่องประดับนี้นะ โดยไอ้เครื่องประดับนี้นะครับมันสามารถรับได้จากการเอา point event เลยน้องๆเหมือนกับตอนที่เราได้ Titan Cameraman มาเลยนะครับ ซึ่งพี่เดฟกดรับในไลฟ์ไปเรียบร้อยแล้วนะ โดยเจ้าตัว Titan TV Man เนี่ยจะใช้ point ในการแลกนะครับผมอยู่ที่ 15,000 point ส่วนเจ้าตัวเครื่องประดับของ Titan TV Man นั้นก็ใช้อยู่ที่ 3,000 นะน้องๆ และมาดูตรงนี้ครับผมนี่ดาบ Wave Frequency Breaking Sword ว้าว มันคือดาบที่เข้ามาใหม่นะน้องๆ โดยที่น้องๆถ้าหากน้องๆโฟกัสที่ Attack อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะดูค่าน้อยมากๆนะครับผมมันอาจจะเหมาะสำหรับเพื่อนร่วมต้นใหม่แต่ในความเป็นจริงแล้วไอ้ skin ดาบอีเวนต์พวกนี้เนี่ยมันคือ skin ดาบที่เป็น limited นะครับผมน้องๆจะมาเฉพาะในช่วงอีเวนต์เท่านั้นถ้าหากใครอยากมีของ limited ไว้ติด ID ของเรานะครับผมก็อย่าลืมที่จะแลกเก็บไว้ด้วย นี่นี่นี่พี่เดฟแลกมาแล้วเห็นว่าเดี๋ยวพี่เดฟจะลองเปลี่ยน skin ดาบให้น้องๆดูนะครับผมว่าไอ้ดาบตัวนี้ถ้าหากเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่เอามาเปลี่ยนตรงนี้เลยชวบเปลี่ยนโชว์คนดูไปเลยหนึ่งทีนะครับว้าวดูเสียก่อนโอ้โห อุ้ยดูดาบเท่ขึ้นมาเยอะเลยน้องๆดูตัวดาบดิโอ้โหเป็นไฟออร่าสีฟ้าออกด้วยแล้วตัวเล่มดาบอ่ะดูยาวมากน้องๆโอ้โหดูปุ๊บวับปับแล้วมันเข้ากันกับออร่า limited ของอีเวนต์ Skibidi ด้วยอ่ะน้องๆดูสิพี่เดฟตอนเนี้ยพี่เดฟทั้งตัวนี้ออร่าสีฟ้าออกแล้วว้าวอย่างเท่เลยแล้วมาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรขายเพิ่มอีกหลักๆก็จะเป็นกุญแจสีทองที่เอาไว้ลงใน Eternal Mode นะครับผมแล้วก็มีของอื่นๆที่ให้เราแลกนะครับผมหลักๆก็คงจะเป็นเจ้าตัวนี้แหละ Titan TV Man ที่คนอยากได้กันนะน้องๆโอเคและทุกคนครับผมเห็นอะไรข้างบนนั้นไหมมันคือเจ้าตัว Titan Speaker ร่างอัปเกรดและถ้าหากจำได้มันจะมีอีเวนท์ที่ให้เราเก็บดาวนะครับผมโดยสามารถเก็บได้ถึงวันที่ 1 ดาวถ้าหากเราเก็บครบ 12 ดวงนะครับผมเราจะได้รับ Titan Speaker Man Double Cannon ที่เราจะเอามาอัปเกรดเจ้าตัว Titan Speaker Man สำหรับคนที่มีนะน้องๆตอนนี้พี่เดฟเก็บมาแล้วได้ 10 กว่าดาวแล้วยังขาดอีก 2 ดาวงั้นพี่เดฟขอกด Robux ซื้อเลยละกันเพื่อมารีวิวให้น้องๆดู โอเค ได้มาแล้วอ่ะดูซิมันจะช่วยเพิ่มความแรงขนาดไหนเอ่ยอ่ะมาดูความสามารถของเครื่องประดับตัวนี้กันน้องๆนี่เราใส่ให้ดู ว้าวนี่พอเราใส่เครื่องประดับหยุดวิ่งกันที่พวกแกเองก็จะวิ่งกันอย่างเดียวเลยอะไรทุกคนพอเราใส่เครื่องประดับให้เจ้า Titan Speaker แล้วนะครับผมน้องๆตัว Titan Speaker ของเราเนี่ยก็จะเป็นร่างอัปเกรดเลยนะนี่ตรงนี้เห็นป่ะนี่คือร่างอัปเกรดของเจ้าตัว Titan Speaker Man เลยน้องๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าฮีโร่2ตัวใหม่ที่พีเดฟได้มานะครับผมไปรีวิวในเจ้าตัวอีเวนต์ใหม่ด้วยนะน้องๆไหนเข้ามาดูที่อีเวนต์ใหม่กันดีกว่าจะเป็นยังไงทุกคนโดยมันบอกว่าตอนนี้นะครับมันจะมีสูงสุด50 wave นะครับทุกคนบอสใหญ่ของ map นี้ก็คือไอ้เจ้าตัว Titan Speaker โอ้มันตัวใหญ่กว่าของเราอีกนะน้องๆและนี่ดูร่างอัปเกรดของเจ้าตัว Titan Speaker Man นะครับผมถ้าหากใส่เครื่องประดับแล้วมันจะยิงเป็นปืน cannon ที่อยู่ที่แขนนะครับ2ลูกต่อ1ครั้งนะครับทุกครั้งที่เรากำจัดเจ้าพวก Skibidi นะครับผมที่อยู่ใน map ได้มันจะให้ point โถส้วมที่อยู่มุมขวาน้องเห็น point โถส้วมที่อยู่มุมขวาไหมนั่นแหละครับผมทุกคนเราสามารถที่จะเอามาอัพเป็นป้อมปราการของต่างๆช่วยได้นี่พี่เดฟอัพเป็นปืนใหญ่ออกมาแล้วกันนี่อัพปืนเลเซอร์ออกมาช่วยกันเฮ้ยอย่าเดินผ่านไปนะไอ้เจ้าพวก Skibidi เองจะเดินผ่านไปอย่างง่ายๆได้งั้นเหรอด้วนและดูนั่น TV Man ของเรานะครับนี่มันจะวิ่งไปข้างหน้าอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็ไปสาดแสงทีวีใส่ไอ้เจ้าพวกตัวมอน Skibidi เลยครับเอาละเรามาตั้งข้างหลังด้วยหน่อยเราตั้งไว้ตรงนี้ด้วยเบิช เรียกมาด้วยฝั่งนี้เอาเรียกไปช่วยกันพวกเรานี่ up level ด้วย up level ให้ปืนเลเซอร์เรายิงแรงขึ้นนี่มันคือวิธีการเล่นแบบใหม่เลยน้องๆปกติเนี่ยเราแทบจะต้องวิ่งไปฟันอย่างเดียวใช่ไหมแต่เราสามารถที่จะอัพพวกปืนที่อยู่ใน map เนี่ยช่วยเราได้ด้วยนะทุกคนโอ้คนเห็นอะไรนั้นหรือเปล่าดู damage ที่ทำได้ของเจ้าตัว Titan TV Man สิน้องๆมันตีติด cri เลยนะทุกคนพอ wave หลังๆขึ้นไปนะครับผมไอ้พวกเจ้าตัวโถส้วมเนี่ยมันก็เริ่มมีอัปเกรดด้วยว่ะน้องๆโอ้ทุกคนเหมือนตอนนี้ point โถส้วมพี่เดฟจะมีอยู่ 6,000 แล้วไหนเรามาดูข้างหลังกันตรงนี้คืออะไรเอ่ยใช้ 5,000 เรียก Titan Cameraman ออกมาได้หรือเปล่านะอ๋อ Titan Speaker มาบังเฮ้ยนั่นมัน Titan Cameraman โอ้ถ้าหากเราใช้ 5,000 point เราจะสามารถเรียก Titan Cameraman ที่ร่างตัวใหญ่เท่ากันตัว Titan Speaker Man ของ map นี้เลยน้องๆเอาไว้ช่วยหน่อยนั่นแหละสู้ไปสู้ไปนี่นี่นี่เรียก Speaker Man ออกมาด้วยไปช่วยหน่อยไปช่วย Titan Camera หน่อยนี่แล้วก็มีฮีโร่ของเราด้วยฮีโร่ของเราที่เป็น Titan Speaker ร่างอัปเกรดเอาเลยโอ้ เราไททันเราจัดการเพียวๆเลยทุกคนเอาเว้ยเอาเว้ยอย่างแค่นี้ก็โกงละอ้าวเหมือนระยะเวลาของเจ้าตัว Titan Cameraman มันจะมีระยะเวลาอยู่นะครับเมื่อกี้มันมาช่วยแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ไปแล้วทุกคนตอนเนี้ยนะครับแต่ตัวฮีโร่ของเรายังอยู่นะ ไปหลบก่อนระวังระวังไปเลยสู้เขาไม่ต้องห่วงเราช่วยนายอีกแนงหากนายสู้ไม่ไหวดาบของเราเอาอยู่นี่ฮะเอาไปหน่อยดาบไหลของเรานี่นี่ดาบใหม่เจอดาบใหม่หน่อยสิเฮ้ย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 ทุกคนไอเดียนมันบอสหัวส้วมแล้วนี่ดูสิโอ้โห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 วุ่นวายนัวมากตอนนี้มันเริ่มมีตัวหลังๆเริ่มหลุดเข้ามาแล้วหมุนเข้าไปเองผ่านด่านสเลปดูคนนี้ไปไม่ได้หรอก เอาไปกินโอ้โหไปแล้ว TV Man ก็กาล่างแล้วเอามาเรียกเอามาเราเรียกกำลังเสริมมาช่วยนายเองเราสามารถเรียกกำลังเสริมได้ด้วยทุกคนเดี๋ยวเราไปเรียกกำลังเสริม Titan Cameraman ออกมาและถ้าน้องๆเห็นสังเกตข้างๆนี้นะครับผมมันใช้500 point โถส้วมในการแลกใช่ไหมน้องๆพอเรากดแลกปั๊บเกิดอะไรขึ้นนี่ Titan TV Man ก็จะปรากฏอยู่หลังบังเกอร์ครับผมไม่ขนามือจริงๆเรามี3ไททันแห่งความหวังมวลมนุษยชาติขนาดนี้แล้วฉันรอแกอยู่นะไอ้เจ้าตัว Titan Speaker Man ร่างบอสช่วยสู้ด้วยเราไปช่วย Titan Cameraman สู้ด้วยทุกคน ทุบลาวาไปหนึ่งทีไอ้ตรงนี้ไอ้บอสฉันจัดการเองไอ้พวกบอสเอาละตอนนี้ wave ที่48แล้วทุกคนมันเป็นอีเวนท์ที่พี่เดฟมีความรู้สึกมันใส่นัวและมันมากอันนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยคนดู ทุกคนตอนนี้เจ้าตัวบอส Titan Speaker มันจะลงมาสู้กับเราเองแล้วน้องๆหมุนติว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 ระวังหลบลูกไฟด้วยน้องๆพี่เดฟขอมาเอาตรงนี้ทันไหมเนี่ยเรียก Titan Cameraman ออกมาช่วยจะทันไหมเนี่ยน้องๆมันมีพวกลูกสมุนด้วยเราจะรอดไหมเนี่ย oh my god oh my god oh my god เย้เฮ้ยอย่าทำลายฐานเรานะนั่นมันคือบังเกอร์ของมวลมนุษยชาติไม่ได้เด็ดขาดอย่า ไม่นะเราแพ้ เราแพ้พวกเรา Skibidi oh my god เกิดอะไรขึ้นเมื่อสักครู่นี้เอาละครับผมคุณดูนี่ก็คือการอัปเดตของ Map Sword Warriors ในสัปดาห์นี้นะครับน้องถ้าหากใครแฟนซีรีส์ของ Skibidi Toilet อยู่แล้วพี่เดมแนะนำเลยว่าอีเวนต์เนี้ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับผมเพราะเราจะได้ไปใส่นัวกับเราเจ้า Skibidi และไอ้เจ้าตัวบอส Titan Speaker ที่ยืนอยู่หัวโดตรงนั้นด้วยวันนี้พี่เดมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคอยดูดิว่ารอบหน้านะฉันจะมาจัดการไอ้เจ้า Titan Speaker ไอ้ตัวนั้นให้ได้เลยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย